ทีมข่าวบินสำรวจภาพมุมสูงของลาดพร้าวบริเวณประตูระบายน้ำลาดพร้าว 56 คลองสายนี้ยาวกว่า 24 กิโลเมตร ที่นี่จัดให้เป็นพื้นที่นำร่องมาตรการการจัดระเบียบและแก้ปัญหาสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำ หลังได้งบประมาณ 2,400 ล้านบาท ให้ดำเนินการสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กและประตูระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเร่งด่วน ทีมข่าวพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตวังทองหลางถึงมาตรการการวางแผนในการรื้อถอนเนื่องจากบางจุดอาจจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านระแวกนี้
เราลงไปตรวจกับสำนักการระบายน้ำครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อประมาณเดือนต้นเดือนพฤษภา เราไปพบบ้านที่เพิ่มเติมจาก เดิมเนี่ย29 หลังเนี่ยตอนนี้เป็น63 หลัง 63 หลังนะคะ แต่ว่าภายใต้63 หลังเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามีบ้านเลขที่ จริงๆเนี่ยกี่หลัง มีบ้านที่คือตอนนี้เรากำลังแบ่งเป็น2ประเด็นว่าบ้านที่มีเลขที่จริงๆเลยมีกี่หลังกับบ้านที่ต่อเติมออกมา มีกี่หลังคำถามให้เขาตอบเราโดยที่ยังไม่ได้เป็นข้อตกลงกันนะเขาจะได้หรือไม่ได้ก็คือถามความต้องการเขาก่อนว่า1เขาอยากอยู่ที่เดิมไหม2อยากกลับบ้านต่างจังหวัดเลยไหมหรือ อยากได้บ้านที่รัฐจัดให้ตามที่บอกว่าจะมีบ้านมั่นคงหรืออะไรเกิดขึ้น หรือ สำนักพัฒนาสังคมของรัฐบาลนะคะ กระทรวงนั้นเนี่ยเขาอาจจะเท่าที่คุยกันอาจจะออกมาในเชิงของบ้านมั่นคงก็คือจัดที่ให้แล้วก็เอาคนลงไปอยู่
ขณะเดียวกันมีการกำหนดระยะความกว้างของคลองไว้ที่ 38 เมตร สูง 10 เมตรจากก้นคลอง ค่ะนี่ก็เป็นบ้านเรือนค่ะที่มีการต่อเติมค่ะรุกล้ำมายังบริเวณคลองลาดพร้าวนะคะซึ่งตามกฎหมายโยธาธิการค่ะได้กำหนดไว้ว่าบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองค่ะต้องมีระยะถอยร่นมากกว่า 6 เมตรจึงได้มีคำสั่งค่ะให้ทำการรื้อถอนเพื่อดำเนินโครงการเขื่อนซีเมนต์และคลองระบายน้ำต่อไป สำหรับพื้นที่เขตที่ติดแนวคลองลาดพร้าวมีบ้านเรือนลุกล้ำกว่า 3,000 หลังคาเรือนแบ่งเป็น 8 เขตอย่างเช่น เขตห้วยขวางจำนวน 792 หลัง จตุจักร 1,063 หลัง หลักสี่ 818 หลัง ดอนเมือง 279 หลัง สายไหม 1,383 หลัง เขตลาดพร้าว 25 หลัง เขตวังทองหลาง 63 หลัง และเขตบางเขนอีกจำนวนหนึ่ง หลังจากนี้กทม.จะทยอยชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อทำการรื้อถอนในส่วนที่ได้มีการรุกล้ำต่อไป ดาวิกาคำนวณศิลป์ทีมข่าวสปริงแอโรอายรายงาน